รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดโรงเรียนพัสดี หรือโรงเรียนสอนหลักสูตรนักบริหารงานราชทัณฑ์ระดับผู้บังคับบัญชา เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมราชทัณฑ์ พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า ผู้เข้าร่วมอบรมในรุ่นแรกนั้นประกอบไปด้วยข้าราชการในกรมราชทัณฑ์มีทั้งหมด 60 คน โดยจะเข้าอบรมเป็นระยะเวลา 7 เดือน ซึ่งการอบรมมีหลักสูตร 5 หมวดวิชาด้วยกันคือหมวดวิชาความรู้ทั่วไปในการบริหารงานราชทัณฑ์ การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการควบคุมดูแลผู้ต้องขัง การพัฒนาทักษะและการบริหารจัดการสมัยใหม่ การสร้างวินัยความรับผิดชอบและวิชาการศึกษาดูงาน เนื่องจากกรณีมีคลิปวิดีโอเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ โดยระบุว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงยุติธรรม ว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยนำขวดสุราต่างประเทศเข้าไปภายในห้องประชุม และพูดข้อความที่ไม่เหมาะสมระหว่างประชุม ด้านพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า ขณะนี้ได้สั่งการให้นายชาญเชา ชัยยานุกิจ ปลัดกระทรวงยุติธรรมดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานให้ทราบ พร้อมชี้แจงว่าคลิปดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นและถูกเผยแพร่ได้อย่างไร เบญจมาศ อักษรนิต ทีมข่าวไทเกอร์นิว รายงาน
วันไหนที่ว่างวันไหนที่สะดวกนะครับมาช่วยกัน
ตำรวจจังหวัดอ่างทองระดมกู้ภัยออกป้องกันเหตุหลังเกิดเหตุอาชญากรรมบ่อยครั้ง จากกรณีในเขตของจังหวัดอ่างทองได้เกิดเหตุอาชญากรรมและเกิดเหตุลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละเหตุไม่ว่าจะเป็นเหตุเล็กหรือเหตุใหญ่ต่างสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดอ่างทองทั้งสิ้น ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะตามหาตัวคนร้ายและหาแนวทางในการป้องกันอาชญากรรมดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้น ล่าสุดทางพันตำรวจโทบุญญาภิวัฒน์บุญนิ่มสารวัตรป้องกันและปราบปรามจากสภ.เมืองอ่างทองจัดการประชุมคณะกรรมการหัวหน้าจุดรองหัวหน้าจุดและอาสาสมัครเจ้าหน้าที่พร้อมรถกู้ภัยรถตรวจเหตุรวมถึงรถพยาบาลของสมาคม VR กู้ภัยจังหวัดอ่างทองเพื่อขอความร่วมมือพร้อมมอบนโยบายในการออกช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอดส่องป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นในจังหวัดอ่างทองทางด้านนายมนเทียนอ่อนสกุลนายกสมาคม VR กู้ภัยของจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าหลังจากได้รับการประสานงานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เรียกลูกข่ายรถกู้ภัยรวมถึงรถพยาบาลมาประชุมรับฟังนโยบายจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วลูกข่ายกู้ภัยทุกคนล้วนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจและพร้อมให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วเพราะไม่ว่าจะตำรวจหรือกู้ภัยก็ล้วนแต่จะสร้างความสงบสุขและระวังภัยให้กับประชาชนด้วยกันทั้งสิ้น สุรชัยผลจันทร์ทีมข่าวไทเกอร์นิวรายงาน
ก็ออกมาทำงานเพื่อชาวบ้าน ชาวอ่างทองนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ
มา ด่าน
พวงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
อ้าวแต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่นเถอะ
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ